ผมเป็นข้าราชการครูครับผมนี่จบป.ตรีปี55นะครับเนาะก็มีความสนใจทางด้านการเลี้ยงปูนาลงไปที่สุพรรณบุรีไปศึกษาการเลี้ยงแล้วกลับมาเลี้ยงอยู่อุดรเลี้ยงที่แรกเขาก็ว่าเป็นบ้าพุ่นละเลี้ยงอีปูนาที่ไปขายให้ผู้ใดว่าซั่นก็เฮ็ดฮอดเลี้ยงปีแรก60นี่น้ำท่วมครับผมสัตว์กระเบื้องนะครับสัตว์ไปเบิดไล่ตั้งเนาะเฮาเอาบ่ทันมันมาเร็วโพดเลี้ยงเบิดครับปลาดุกปลานิ่นปลาเข็งปลาคอแต่สุดท้ายมาจบอยู่ที่ปูนา
ครับ ครับ
เพราะว่าเลี้ยงทุกอย่างก็ต้องใส่อาหารแต่เลี้ยงปูนานี่รู้สึกว่าจะประหยัดเพราะว่าเฮามีพืชผมเอาเก็บปูขึ้นเนี่ยใส่หลังกระบะเลยไปขายตลาดบ้านคำบงนี่ใกล้ๆนี่ฝากทางนี่ผมขายชั่วโมงเดียวครับผมปูประมาณ100 กว่าโลเบิด
รายได้จากการเลี้ยงปูนะครับต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ
เคยได้สูงสุดน่าจะเป็นเดือนนี้นะครับเดือนนี้ยังไม่สิ้นเดือนก็ประมาณแสนต้นๆนะครับผมเดือนนี้นะครับ
10 กว่าวัน
10 กว่าวัน
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่สถานที่เรียนรู้นะครับเกษตรพอเพียงผสมผสานนะครับเป็นฟาร์มปูนานะครับของ ครูนัทนะครับเดี๋ยวสิ พา ให้ครูนัทแนะนำตัวนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับผมครูนัทครับมนัสศักดิ์จันทร์ประดับนะครับ ก็เป็นตามที่บอกครับสถานที่นะครับไม่ใช่ศูนย์เรียนรู้นะครับเป็นสถานที่ ศึกษาเรียนรู้เกษตรผสมผสานนะครับผมเกี่ยวกับหลักๆก็คือปูนาครับผม ก็ที่เลี้ยงเสริมกับพวก กุ้งฝอยหอยขมกบปลาไหล นะครับพวกหอยครับผมกับประมาณนี้ครับผม ครับหลักๆกับปูนาครับผม
ครับผมเดี๋ยวสิให้ครูนัทนะครับพาชมสวนเฮานะครับว่า
ครับผม
สวนเฮานี่มีการปลูกหยังแหน่มีการเลี้ยงหยังแหน่นะครับ
ครับผม หลักๆคุณอาทิตย์นะครับก็ที่เป็นปูนาครับผม ปูนาที่แบ่งเป็น2ส่วนนะครับ มีทั้งบ่อดินแล้วก็ บ่อปูนนะครับบ่อปูนก็จะเป็นบ่อพวกน้ำใสนะครับที่เฮ็ดอยู่ในนี่ ครับหลักๆก็จะเฮ็ดเป็นปูนาแล้วก็ปลาไหลเป็นหลักครับผม แต่มื้อนี้ก็จะขอบอกเรื่องของปูนานะครับเนาะ
ครับ
ปูนา อันนี้ก็จะเป็นบ่อครับผมขอมาเบิ่งนิดนึงครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นการเพาะอาหารของปูนาครับผมเรียกว่าแหนแดงแล้วก็แหนสองแฉกนะครับผม อันนี้เป็นจะพวกแหนแดงนะครับนี่แหนแดง แล้วพวกนี้เป็นแหนสองแฉกครับผมนี่เป็นอาหารของลูกปูแล้วก็ปูเนื้อครับผม ครับผม
คือความเป็นมาของการมาเฮ็ดฟาร์มปูนี่เริ่มมาจั่งใดครับ
โอ้ผมนี่จบป.ตรีปี55นะครับเนาะ ก็มีความ สนใจทางด้านการเลี้ยงปูนา ลงไปที่สุพรรณบุรีอำเภออู่ทองปี55ครับไปศึกษาการเลี้ยง แล้วกลับมาเลี้ยงอยู่อุดร55 56 57 58พอเห็นแนวทางแล้วก็เริ่มมาเลี้ยงจริงจัง ก็ประมาณปี60มาเป็นเคยทางขอนแก่นนะครับผมเป็นทางขอนแก่น เลี้ยงที่เลี้ยงเขาก็ว่าเป็นบ้าพุ่นละเลี้ยงอีปูนาที่ไปขายให้ผู้ใดว่าซั่น
ครับ
นะครับผมก็ เฮ็ดฮอด เลี้ยงปีแรก60นี่น้ำท่วมครับผมน้ำท่วมสัตว์กระเบื้องนะครับจากทั้งลางพุ่นละสัตว์ไปเบิดไล่ตั้งเนาะ เฮาเอาบ่ทันมันมาเร็วโพดนะครับหลายคนก็สิประสบปัญหานี้คือกัน นะครับก็61 62นี่ก็มาเจอน้ำแล้ง แล้วก็ จากนั้นก็ย้ายมาอยู่เทิงโคกนะครับนี่ไปแล้วหน้าโคก ก็เป็นบ่อครับเอารถไถมาดุดไถนาเป็นแอ่งกระทะ แล้วก็เลี้ยงนะครับก็คือตามสเต็ปที่เขาเลี้ยงมาครับผมก็รู้สึกว่าได้ผลผลิตที่เยอะพอสมควรนะครับผม ครับ
ก็คือในช่วงที่เริ่มเลี้ยงเราก็ยังเฮ็ดงานประจำไปนำแม่นบ่ครับ
เฮ็ดงานประจำครับผมเป็นข้าราชการครูครับผม
ครับ
ก็ตะกี้อยู่สอนอยู่อาชีวะนะครับเนาะก็ย้ายสายมาพอดีมาแต่งงานอยู่ขอนแก่นก็มาสอนอยู่อำเภอน้ำพองครับผมบ้านเสียวโคกกลาง นะครับผมก็เฮ็ดควบคู่กันมาครับผม
อืม
เลี้ยงเบิดครับ ปลาดุกปลานิ่นปลาเข็งปลาคอแต่สุดท้ายมาจบอยู่ที่ปูนา
ครับ
เพราะว่าเลี้ยงทุกอย่างก็ต้องใช้อาหารแต่เลี้ยงปูนานี่รู้สึกว่าจะประหยัดเพราะว่าเรามีพืช แล้วก็การเสริมก็คือพวกปลาซิวกุ้งต่างๆเราเสริมได้แล้วก็เวลาเราสิไปทางไหนมาทางไหนนี่เราบ่ต้องกังวลว่าต้องมาเกี่ยเงียนั่นนู่นนี่ครับผมก็คือปล่อยเขาตามธรรมชาติแค่จัดองค์ประกอบของบ่อให้มันครบก็พอครับผม
ครับ ครับ
ครับผม
ก็แสดงว่า ครูนัทนี่เป็นคนที่มักเกษตรตั้งแต่ใดอยู่แล้วแม่นบ่
มักเกษตรมาแต่น้อยครับผมเพราะว่า
ครับ
โคตรเหง้าเลาเชื้อนี่ก็คือเกษตรเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาเรื่อยๆ แต่ว่าสนใจการเลี้ยงปูเพราะเป็นคนมักกินปูอยู่แล้วเบื้องต้นเป็นคนมักกินปูก็เลย
ครับ
สนใจกันแล้วก็มาเห็นว่าเพิ่นอบรมเรื่องการขยายพันธุ์ปูนาพันธุ์พระเทพมันตัวใหญ่สีม่วงมันงามก็เลยลงไปเบิ่งครับผมครับ
ก็เลี้ยงมาหลายปีนะครับ
กับปีนี้ปีที่5ครับผมก็ปีที่ 5แล้วครับผมครับ
อืม ช่วงแรกๆเลี้ยงนี่ก็มีประสบปัญหาบ่ครับ
โอ้ ก็คือหนึ่งเนาะเสียงแรกๆก็คือหนึ่ง ปัญหาภัยธรรมชาติ สอง กำลังใจครับผม การเลี้ยงก็สิ เพิ่นก็บอกว่าเลี้ยงแล้วสิไปขายไสเพราะปูนาช่วงปี60นี่ก็ถือว่าหลายนะครับผมเพิ่นก็ยังกำจัดปูนำนาใส่โคลิดอนผสม ข้าวเจ้ากับฆ่าปูนำไร่นานะครับผม แล้วก็ผมก็มาเลี้ยงมันก็เป็นการสวนกระแสเนาะผู้หนึ่งฆ่าผู้หนึ่งมาเลี้ยงจังซี่นะครับผม
ครับ
ก็ มีแต่คนแบบ บ่เห็นด้วยนำนะครับผมทางครอบครัว
ครับ
ครับผมว่าสิเป็นทางที่เฮามาอยู่นี่แหละ แต่ก็เฮาก็เฮ็ดมาเรื่อยๆก็จนทุกมื้อนี้ก็ได้รับการยอมรับนะครับว่าคนก็เริ่มเข้ามาเบิ่งฟาร์มหลาย นะครับผมก็ให้ความรู้ไปนำ
แล้วเรามีการรับมือจั่งใดครับ
ครับผม
ในช่วงที่ คนบ่ทันได้เชื่อว่าเราเฮ็ดได้นะครับ
ในช่วงที่ คนบ่ทันได้เชื่อเนาะ ผมคุณนัทเนาะผมบอกเลยว่าอาชีพการเลี้ยงปูนานี่ พอผมศึกษาตั้งแต่ปี55เนาะ ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งเลยว่าการตลาดเป็นจั่งใดเช่นผมเอาเก็บปูขึ้นเนี่ยใส่หลังกระบะเลย ไปขายตลาดบ้านคำบงนี่ใกล้ๆนี่ฟากทางนี่ ผมขายชั่วโมงเดียวครับผม ปูประมาณ100กว่าโลเบิดนะครับผม แล้วจากนั้นก็มาบอกให้คนในบ้านฟังว่ามันขายได้เด้อครับผมมันบ่แม่นปูนาบ้านเฮามันบ่ได้กัดเขาเด้อก็เฮ็ดให้เขาเบิ่งว่า ปูอันนี้เฮาดำนาแล้วเนี่ยมันบ่ได้กัดเขาก็ปล่อยลงให้เบิ่งเลยนะครับปล่อยลงให้เบิ่งมันก็บ่ได้กัดอีหลีครับผมมันก็ไต่ของมันไปกินของมันไปเฮาก็เสริมพวกปลาซิวปลาอิหยังที่เฮาก็มีก็ลงให้เขาเบิดเลย ก็เลยเกิดความเชื่อถือว่าปูชนิดนี้มันตัวใหญ่เด้อมีมันตลอดปีเด้อก็สีกให้เบิ่งเลยจับตัวปูมาสีกให้เบิ่งเลยว่าหน้าฝนเนี่ยปกติปูนาบ้านเฮามันบ่มีมันเด้แต่ปูนี่จับสีกกระดองให้เบิ่งเลยก็ว่ามีมันหลายนะครับ
ก็คือพิสูจน์จน
พิสูจ
คนเชื่อมั่นนะครับ
น์นี่เห็นจนเชื่อแล้วครับผมครับ
จั่งในฟาร์มเราหรือว่าในสวนของเรานี่เลี้ยงปูเป็นแบบใดครับ เป็นแบบบ่อดินหรือว่าเป็นแบบบ่อพลาสติกครับ
ครูนัทจะได้รับการอบรมจากครูบาอาจารย์เนาะก็ขอกล่าวถึงคุณครูออดนะอาจารย์ออดนะลุงชาลีฟาร์มอาจารย์ครูบาอาจารย์นะครับเพิ่นสอนนี่คือเทคนิคบ่อดินเลยเพราะว่าปูนาอย่าลืมว่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำปูนาธรรมชาติก็คือมาจากดินนะครับเนาะบ่แม่นว่ามาจากปูนมาจากแผ่นกระเบื้องบ่แม่นเพราะฉะนั้นการเลี้ยงปูนานี่เฮามาจากดินก็คือต้องหลักอาศัยหลักธรรมชาติอันนี้เพิ่นสอนมาเฮาก็มาเฮ็ดตามที่คุณครูเพิ่นบอกมานะผมก็เลยเชื่อว่าเราทำตามคนที่สำเร็จเราก็จะสำเร็จตามนี่นะครับผมก็เลยมาเลี้ยงปูนาธรรมชาติเป็นบ่อดินเลยครับเป็นบ่อดินเป็นหลักเลยครับผม
เดี๋ยวให้ครูนัทพาชมนะครับว่าบ่อดินของเรามีการจัดองค์ประกอบจั่งใดจั่งซี้นะครับ
เอาได้ครับผม ครับผม เอาอันแรกเอาบ่อดินนี่ก่อนนะครับเนาะเป็นสระนะครับ
อืม
องค์ประกอบของสระนี่เนาะครับเนาะแต่กี้มันเป็นไร่นาเก่าผมเรียนทางนี้เนาะมันจะเป็นไร่นาเก่าเฮาดุดดินลงไปนะครับ80 เซนครับถึง1 เมตรนะครับองค์ประกอบของสระก็คือมีพวกพืชน้ำนะครับพวกพืชน้ำผักบุ้งผักตบชวานะผักเกษตรนะครับแม้กระทั่งไหลกกนะครับก็จะเป็นที่พักของปูคือแหล่งหลบภัยที่นี่บ่อดินดียังไงนะครับผมบ่อดินเนี่ยหลังจากที่เฮาพ่อแม่พันธุ์เนี่ยลงไปนะครับวงจรชีวิตเขาจะครบอยู่ในนี้เลยนะครับตั้งแต่เริ่มผสมพันธุ์นะครับจนขับเป็นเม็ดไข่จนท้องแก่สลัดลูก ลอกคราบอย่าลืมว่าปูอาศัยการลอกคราบจึงโตนะครับ บ่อนี่ก็คือจะสำเร็จเลยครูนัทบอกเสมอว่าการเลี้ยงบ่อดินนี่อัตราการตายจะเป็นศูนย์ นะครับผม คือหนึ่งเขามีแหล่งหลบภัยนะครับผม บ่ว่าจะเป็นหากผักตบชวาหากผักบุ้งหากผักเกษตรน้ำ นะครับผมเขามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือว่า จัดแหล่งอาหารให้มันครบสมบูรณ์นะครับเช่นพวกกุ้งปลาซิว นะครับ แล้วก็พวกหอยก็สามารถเลี้ยงได้ในบ่อนี้นะครับผม และอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เลยมาจัด องค์ประกอบ ของบ่อกึ่งน้ำใสที่ฝั่งนี้นะครับผมเห็นให้เบิ่งเปรียบเทียบสองทาง นะครับผม บ่อน้ำใสก็คือกึ่งน้ำใสเฮากะติพาลงมาเบิ่งข้างหลังนะครับเนาะ อันนี้จะไล่จาก6เดือน 5-6 เดือนเป็นพ่อแม่พันธุ์ อันนี้ไล่กับขึ้นนะครับเนาะ
ครับ
ปูเนื้อ 3-4 เดือนแล้วก็จนฮอดสลัดไข่รุ่นแรกเลย
อืม
นะ เฮามาเบิ่ง ปู อันนี้ 5-6 เดือนครับผมเป็นพ่อแม่พันธุ์เลยแหละ นะครับ
ครับผม
อันนี้ปูปีนี้นะครับเนาะ5-6 เดือน อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับผม 5-6 เดือนนะครับผม อันนี้บ่อปูนะครับผม ก็คือหน้าหนาวเขาจะลดน้ำลงนะครับเนาะลดน้ำลงเพราะว่า อุณหภูมิปูเป็นสัตว์เลือดเย็นเนาะ เราก็ลดน้ำลง อันนี้ก็จะให้เบิ่งว่าเนี่ย อันนี้ตัวเมียครับผมนี่ตัวเมีย อันนี้จับปิ่งนะจับปิ่งกันว่าจับปิ่งมันหรือถุงทองมันนะครับ นี่ปูปีนี้อายุ6 เดือนเต็มครับนี่
ครับ
ถ้าสิ้นเดือนนี้ก็6 เดือนเต็ม อันนี้ตัวผู้นะครับเนาะกล้ามใหญ่แต่ปิ่งก็จะแตกต่างกันเบิ่งความแตกต่างกันนะครับเนาะ
อืม ครับ
ครับ อันนี้ก็คือเห็นให้เบิ่งว่าปูปีนี้ สิมีโตซ้ำนี่นะครับผม ต่อไปเป็นปูอายุ 3-4 เดือนครับผม ขอแทรกนิดนึงครับผม <coughs> จะเห็นตัวตายอยู่นี่เนาะ อันนี้บอกไว้เลยว่าเกิดจากการผสมพันธุ์ นะที่คุณอาจับมานี่ ตัวเมียจะเป็นฝ่ายเลือกคู่นะครับเนาะ เกิดการตายร้อยละ 10% แล้วกันเพราะว่าถ้าเกินชั่วโมงกว่าๆนี่ รู้สึกว่าจะรีดน้ำเชื้อเนาะหลาย
อืม
ตัวผู้ก็จะตาย
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติบางคนตกใจว่าเอาปูไปแล้วผสมพันธุ์แล้วตาย อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับผมว่ามัน
เป็นเรื่องปกตินะครับ
เป็นเรื่องปกติครับผมเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ครับ ต่อมาครับผม เป็นบ่อปู
ครูนัทครับผม
ครับผม
สอบถามนะครับระหว่าง ช่วงอายุของเดือนจั่งซี้เรา มีการจัดองค์ประกอบที่แตกต่างกันบ่ครับ
การจัดองค์ประกอบบ่อเนาะระหว่างช่วงเดือนนี้ ผมนี่คือหนึ่งต้องมีพืชน้ำครับผมเป็นหลัก พืชน้ำอาหาร เพราะว่าปูนี่ สังเกตเบิ่งเนาะเขาก็จะกินพืชน้ำ เสริมก็คือปลาซิว แต่ว่าหลักๆก็ที่แตกต่างก็คือตัวน้อยสุดเลย คือสลัดดอกไม้จากเริ่มสลัดมาหา1 เดือนนี่เราจะให้อาหารอ่อนผมจะให้เต้าหู้ ผสมกับไข่แล้วเราไปตุนไหมครับ ตุนแล้วไปแช่เย็น แล้วก็มาตักให้เป็นซ้อนเป็นซ้อนวางไว้น้ำมุม
อืม
ครับผม ถัดมากอะเขาเดือน2 เดือนเขาก็ให้ปลาซิวเลย ปลาซิวหรืออาหารเม็ดปลาดุกก็ได้ครับผม
ครับ
ครับ
แสดงว่าก็สิมีการดูแลที่แตกต่างกันอยู่
แตกต่างกันอยู่ครับผมแตกต่างกันอยู่ แต่หลักๆก็คือลงพืชน้ำไปก็จะให้พืชน้ำทั้งหมดครับมีผักตบชวา อันนี้เขาเอิ้นว่า ผักย่องแปรบ่นี่ มันจะกรอบไหมครับนี่มันจะกรอบ มันเป็นอาหารปูที่ดีมากเลยปูที่มักกินครับผมเอาลงไว้ครับผมปูเนื้อก็จะกินดีเดี๋ยวผมพาให้เบิ้งโตมันเนาะ อันนี้ปูเนื้อ อันนี้อาจจะโตซ้ำนี้นะครับเนาะนี่ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นะครับเริ่มเปลี่ยนสี เห็นบ่เนาะสีม่วงๆนะครับผม
อืม
นะจะเริ่มสีม่วง
ครับ
ขนาดก็ประมาณ2 นิ้วเนาะ2 นิ้วนะ
สองนิ้วนี่ประมาณอายุจักเดือนครับ
3 เดือนครับผม3ถึง4 เดือน 3เข้า4
อ๋อ
เดือน ครับผม แล้วถ้าทัดไปบ่อนั่นก็จะเป็นอายุ2 เดือนกว่าๆจะเป็นสีน้ำตาลอยู่ไปเบิ้งบ่อสีน้ำตาลครับผม
ครับ การจัดแบบนี้มันเฮ็ด
อันนี้เฮ็ดให้เบิ่ง
มันได้ข้อดีอิหยังครับ
เฮ็ดให้ลูกค้าเบิ่งว่าการเลี้ยงแบบนี้ก็เลี้ยงได้เด้อแต่คุณน่ะต้องเสียพื้นที่ในการเลี้ยงแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นบ่อใหญ่เลยเนี่ย คือจบเลย สิตั้งแต่คือผมบอกให้ฟังแหละตั้งแต่เริ่มผสมพันธุ์ สลัดลูก จนว่าเป็น1 เดือน2 เดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือนแต่จบในบ่อนั้นเลย
อืม
แม้กระทั่งการลอกคราบอันนี้ให้ได้เบิ่งว่าเลี้ยงได้คือกันแต่ว่าคุณต้องเสียพื้นที่แล้วก็
ครับ
องค์ประกอบของบ่อก็สิเลี้ยงได้บ่หลายครับผมได้บ่หลายเนี่ยพาเบิ่งตัวปูครับอายุ นี่เห็น ตัวจะเป็นสีน้ำตาลครับ สีน้ำตาลเท่าๆนะครับยังบ่เป็นสีม่วง นะยังบ่เป็นสีม่วง
ครับผม
อันนี้ก็คือตัวเขา2 เดือนกว่าๆนะ สุดท้ายเลยเห็นเป็นปูเดือนครับปูเดือนหนึ่ง เป็นปูเดือนหนึ่ง มื้อเช้านี่พอดีดักรอบ ก็เลยได้ตัวพอมา อายุปีหนึ่ง มาให้เบิ่งอายุปีหนึ่งครับผมนี่
ครับป๊าด
ใหญ่ซ้ำฝ่ามือนะครับผม ปีกว่าๆนะครับผม คือรุ่นนี้จะเป็นปูใหญ่นะครับผม
ครับ จั่งซี้มันขายตัวจักบาทครับคันตัวเดียว
ผมเคยขายนี่ตัวละ100ครับผม แต่ว่าทนายอำเภอเมืองขอนแก่น เราก็มาเอาไปอยู่เราให้ ตัวนั้นรู้สึกว่า8 ขีดอายุ3 ปี
8 ขีด
8 ขีด3 ปีครับเป็นปูพูนั่นแหละแต่ตัวน้ำตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง ครับเราให้1,000ครับ
อา
ก็คือเป็นของขวัญวันฝากขึ้นไปครับ บ่แน่ใจว่าจะเห็นปูน้อยบ่เด้อครับผมลองหาให้เบิ่งครับ ปูอายุ1เดือนกว่าๆ
อืม ดีเลยครับ
เพราะว่าช่วงนี้ <laughs> มันอยู่ใต้ผักปอดนะครับเราจะลองหาเบิ่งว่าจะเห็นบ่ โอ้เห็นพอดีครับผม นี่ครับผม
อืม
อันนี้ครับตัวนี้น้อยครับผมนี่
อ๋อ บ่เคยเห็นปูน้อยเลยครับถ่ายมามีแต่ปูใหญ่
ปูน้อย ลูกปูอยู่นี่ผม เปรียบเทียบเพียงว่าเลี้ยงบ่อันนี้เลี้ยงได้คือกันแต่ว่าเลี้ยงได้แค่2แม่ อย่าลืมว่าอัตราการเลี้ยงแม่หนึ่งเนี่ย จะให้ลูกประมาณ500ถึง800ตัวครับผม เขาก็ตีเลขกลมๆว่ามันได้อยู่ประมาณ500ถ้า2แม่กับ1,100ถ้า1,100เนี่ยคันถ้าเอาตัวทอปูมือเนี่ย
ครับ
กัดกันนะครับ เราต้องเฝ้าเอาปูในบ่อนี่ลงไปที่บ่อเลี้ยงเราเลย เพราะมันกว้างกว่ากัน ครับผมอันนี้ก็ให้เบิ่งนะครับว่าองค์ประกอบของบ่อนี่เรียกว่ากึ่งบ่อน้ำใส
ครับผม
ครับผมมีน้ำแล้วก็มีดินแน่น้อยนึงครับผมองค์ประกอบบ่ต่างกันมีผักตบมีผักปอดอาหารคือกัน
ก็คือเฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดจั่งซี้เนาะครับ
แม่นครับแม่นแม่นแม่นครับผม ต่อไปกับไพ่เบิ่งพ่อแม่พันธุ์ครับ ครับผมบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อกักเก็บพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็คือที่เห็นก็คือการคุ้มฟางนะครับ ที่นี่เทคนิคการคุ้มฟางฝากนิดนึงบ่แม่นว่าเอาฟางจากไร่นาแล้วมาคุ้มได้เลยนะครับ เราต้องมาแช่ฟางออกก่อนในฟางเฮานี่ มันจะมีฟอสฟอรัส สูง ถ้าลงไปในน้ำแล้วมันจะเข้ม เฮาแช่ฟางให้มัน น้ำมันเหลืองออกก่อนนะครับแล้วก็เฮาเอามาคุ้มนะครับ อาจจะเอามาเบิ่งครับลูกปู
แซ่จักคืนครับ
แช่หนึ่งคืนครับผมปูก็จะอยู่ข้างล่างนี่เนาะครับเนาะ ปูจะอยู่ ใต้ฟางนี่ เปรียบเสมือนผ้าห่มให้ปูนะครับยามมื้อคืนนะครับพอยามมื้อเช้าเราจะใช้การฉีดน้ำ ฉีดน้ำแล้วก็ให้ปู ได้อยู่ด้านล่างนะครับผม เป็นการคุ้มฟางให้ความอบอุ่นนะครับ ยามมื้อคืนเขาก็ จะอบอุ่นนะครับผมเปรียบเสมือนผ้าห่มให้เขานะครับผม อันนี้จะเป็นปูพ่อแม่พันธุ์นะครับเนาะ ที่เขาคัดเลือกไว้นะครับผม ก็จะเป็นคุ้มฟางทั้งหมดครับผมเป็นคุ้มฟางทั้งหมด
ก็คือบ่อนี้สิเป็นบ่อ
บ่อกักเก็บ
ที่สิเตรียมสำหรับ
แมน
จัดส่งจำหน่ายแม่นบ่ครับ
ส่งจำหน่ายก็คือขัด พ่อแม่พันธุ์ก็อายุ6เดือนขึ้นไปครับผม6เดือนขึ้นไปเรามาสังเกตจังไดว่าอายุ5เดือน6เดือน นะครับผม ขนาดความโตครับผมขนาดความ อันนี้ตัวแม่คือกันตัวแม่คือกัน แต่ขนาดกันอันนี้ประมาณ5เดือนอันนี้ประมาณ6เดือนถึง7เบิ่งตามขนาดเลยครับผม นะ เบิ่งตามขนาด ก็จะมีทุกๆ ก็จะอยู่ใต้กระเบื้อง นี่ครับผม อันนี้ก็จะตัวใหญ่อันนี้ประมาณ8 เดือนครับผม7 ถึง 8 เดือน จะให้ลูกประมาณ บ่น่าจะต่ำกว่า800ตัวครับผม นะเพราะปกตินี่5 เดือนก็ลองเคยสลัดลูกแล้วก็นับเบิ่งแล้วประมาณ500-600ตัว แต่ตัวนี้ ก็ตัวใหญ่แน่นิดนึงก็ประมาณ800ถึง1,100บ่หลุดนี่ครับผม นะ อันนี้บ่อดินของเราครับผมปูก็จะแข็งแรงดีนะครับผม
นอกจากบ่อดินก็มีอีก มีบ่อพลาสติกกันบ่ครับ
ครับมีบ่อพลาสติกก็คือการปรับสภาพน้ำให้เขา โตงามขึ้นนะครับผมโตงามขึ้นเพื่อที่จะไปเลี้ยงบ่อน้ำใสต่อ อาจจะเป็นฟางผุนนะครับผม เรียกว่าเป็นบ่อน้ำใสก็ได้นะครับเนาะแต่ว่าเราก็จะมีการคุ้มฟางคือเก่านะครับผม ปูก็จะอยู่ในไตนี่นะครับผม ปูก็อยู่ในไตกระเบื้อง นะครับผม ตัวเขาก็จะสะอาดขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับเนาะ นะครับ การฆ่าพยาธิก็จะมีใบหูกวางด่างทับทิมแล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ที่เราเอาลงนะครับผม ปูก็จะอยู่ในไตกระเบื้องลักษณะจั่งซี้ครับผม
อืม
ครับผม อันนี้ว่าการปรับสภาพนะครับก็ให้พวกอาหารเม็ด นะครับ อาหารเม็ดให้พวกปลาซิวปลาเล็กปลาน้อยนะครับผม
ครับ
นะครับผม
จั่งข้างหลังก็แม่นบ่ครับทางพู้น
ด้านหลังเดี๋ยวเป็นไฮไลท์ของฟาร์มแล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวพามาเบิง อ๋ออันนี้เป็น
นี่เตรียมจัดส่งบ่ครับนี่
อันนี้เตรียมจัดส่งครับผม ก็จะแยกตัวผู้ตัวเมีย นะ
ครับ
ครับผมเตรียมจัดส่งเอาไว้ในนี่นะครับผม
อืมการจัดส่งนี่ก็สิใส่แก้วพลาสติกจั่งซี้บ่ครับ
นะ ครับผมก็จะใส่แก้วพลาสติกนี่ครับผมใส่แก้วพลาสติกแยกไว้
เหตุผลที่ใส่แก้วพลาสติกคือหยังครับ
ก็คือหนึ่งป้องกันการกัดกันของปูถ้าเราใส่ร่วมไปเลย <coughs> จะกัดกันครับผม
อืมมันสิหนีบกัน
ครับ มันจะหนีบกันครับผมมันจะหนีบกัน
ครับ
ครับผม ที่นี่ บ่อนี่คือ การหลอกผสมพันธุ์ครับผม
หลอกผสมพันธุ์
หลอกผสมพันธุ์หมายถึงว่าปกตินี่เขาก็จะใส่น้ำเต็มนะครับปลูกพืชน้ำเต็มเลย พอเขาหนาแล้งปุ๊บตอนนี้เขาบ่ต้องเติมน้ำแล้ว บ่ต้องเติมน้ำก็คือปล่อยให้น้ำบกให้เขาเป็นหนาแล้งเลยก็คือตามสภาพเขาแต่ว่า เขาสิทาหนาฝนคือพฤษภา ให้น้ำมาแต่คุณนัดปีที่แล้วหลอกเดือนกุมภาสูบน้ำให้เต็มครับระดับนี้เลยสูบน้ำให้เต็ม
อืม
ใส่น้ำแข็ง อันนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมานะครับเนาะใส่น้ำแข็งประมาณ10 กระสอบนะครับ เขาเทลงเลยครับแล้วก็สูบน้ำใส่ มันจะทำให้ปูหื่นว่าซั่นครับ หื่นคือผสมพันธุ์แห้งอ่ะ
ครับ
แล้วใส่สปริงเกอร์ติดนะครับผมเดือนกุมภาปีนี้จะลองเบิ่งประมาณเดือนมกราเดี๋ยวเบิ่งความหนาวก่อนถ้าหนาวแห้งเฮาก็บ่เฮ็ดแต่ปีที่แล้วมันแล้งเนาะมันร้อนเร็ว ถ้าอากาศร้อนเฮาก็เติมน้ำเข้าไปเต็มๆก็สิมี2กิจกรรมในนี้ก็คือ1ปูที่ท้องแก่จะขึ้นมาสลัดไข่เฮาก็เอาฟ้าวปูที่ท้องแก่เนี่ยไปลงบ่อเลี้ยงเฮา แต่ ปูอีกชนิดหนึ่งก็คือปูหนุ่มหนุ่มสาวก็จะขึ้นมาผสมพันธุ์ในบ่อนี้
ครับ
เฮาจะได้ปูเร็ว นะเฮาจะได้อัตราลูกที่เร็วขึ้นกว่าเก่าบ่ต้องท่าเดือนบ่ต้องท่าหน้าฝนพฤษภา
อืม เป็น ครับเป็นการหลอกปูผสมพันธุ์
เป็นการเราปูผสมพันธุ์ครับผม
อ๋อ
แม่นครับผม
ครับครับ
อันนี้ก็คืออีกบ่อหนึ่งครับผม
ก็สิเฮ็ดให้เรา มีปูอยู่ตลอดปี
มีปูตลอดปีครับผมครับผม
ครับ
นะพอสังเกตปูที่บ่ผสมพันธุ์ พฤศจิกาธันวามกรา3เดือนนี้ ถ้าหนาวจะจัดกับบ่ผสมพันธุ์เลยครับผม ครับผมแต่ว่าหมู่บ้าน เริ่มถ่ายคลิปไว้หมู่บ้านนี่เปิดน้ำใส่ ในบ่อรู้สึกว่าผสมพันธุ์อยู่คู่2คู่
อืม
แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังผสมพันธุ์อยู่อาจสิน้อยครับผมอาจจะเป็นเพราะน้ำใหม่
ครับ
นะครับเพราะเราก็สังเกตพฤติกรรมไปนำอันนี้เล่าจากประสบการณ์ที่เห็นนะครับครับผม
ครับผมครูนัทครับสุดท้ายครูนัทอยากฝากหยังกับ เกษตรกรผู้ที่อยากเลี้ยงปูครับแล้ว
ครับผมสำหรับเกษตรกรนะครับที่อยากจะเริ่มเลี้ยงปู อยากฝากเลยหนึ่ง เบิ่งพื้นที่เจ้าของก่อนว่าพื้นที่เฮานี่เป็น ลักษณะจั่งใดเช่น มีสาอยู่มีนาอยู่ก็ต้องเลี้ยงเป็นบ่อดิน ถ้าบ่มีพื้นที่เลยมีที่หลังบ้าน เป็นดินแข็งก็ต้องปรับมาเป็นบ่อน้ำใส แต่บ่อน้ำใสนี่ก็ต้องมาจำลองเป็นไร่นาคือคุณนัทบอกเป็นไร่นา เอา ปูบ่อพลาสติกแล้วก็เอาดินเข้าไปใส่นะหาที่หลบภัยปลูกพืชน้ำให้เต็มก็ซ้ำเป็นบ่อดินนะครับแต่ว่าเฮาจัดอยู่หลังบ้านเฮา นะครับ แล้วก็การเลี้ยงอีหลีเนี่ยให้ศึกษาดีๆครับผมว่าแต่ละฟาร์มเนี่ยให้ความรู้เฮาส่ำใด นะครับผมอันนี้บ่ได้โจมตีผู้ใดแต่ว่าอยากให้แต่ละฟาร์มหรือว่าคนที่ไปเบิ่งตามฟาร์มต่างๆนี่ ให้เบิ่งว่าแต่ละฟาร์มนี่เขามีการจัดการจั่งใด มันเป็นความจริงหรือมันเป็นการขายฝันนะครับว่า เช่นมีกระสังอยู่4-5บ่อเนี่ย มันสิเป็น มีแต่พ่อแม่พันธุ์ แล้วเขาเอาปูมาแต่ไสก็ต้องคิดว่าจั่งซี้นำบ่แม่นว่าเห็นเขาขายพ่อแม่พันธุ์เอามาเลี้ยงแล้วก็ขายคือเขา นะครับอันนี้มันเป็น ลองคิดเบิ่งครับหลักความเป็นจริงเนาะหลักความเป็นจริงว่า เขาเลี้ยงอีหลี กับผู้นัดนี่ให้เบิ่งเลยว่ามีบ่อ มีตั้งแต่อายุปู1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน นะครับมีให้เบิ่งทุกไซส์เลย สามารถตอบได้ทุกคำถาม นะเช่นเอาปูไปแล้วตาย10ตัว20ตัว สิแก้ปัญหาจั่งใดถ้าฟาร์มนั้นๆหรือคนที่ให้ความรู้เฮาสามารถแก้ปัญหาเฮาได้นั่นแหละคือเขาสุดยอดแล้วนะให้ความรู้อีหลีนะแก้ปัญหาให้เฮา เลี้ยงใหญ่มีลูกมีผลผลิต เสร็จแล้วหาตลาดให้เฮาได้บ่ นะครับผมอย่างเช่นคุณนัทเนี่ย ก็บอกเลยว่าเลี้ยงแล้วแล้วก็ ถ้าบ่มีหม่องขายก็มาหาคุณนัทได้เฮาส่งเสริมกันนะครับผมเช่นสิเฮ็ดปูดองบ่สิเฮ็ดน้ำพริกปูบ่มันมีช่องทางหลายครับผม ที่เคยถามคุณนัทอะเลี้ยงแล้วไปขายที่ไหนถ้าบ่มั่นใจก็มาหาคุณนัทได้ครับผมอันนี้ก็คือฝากไว้ว่า ทั่วประเทศในประเทศไทยนี่แหละนะสามารถเลี้ยงได้แต่ว่าขอให้ศึกษาดีๆ เพราะว่าธุรกิจปูมันเริ่มมาแฮง ครับเพราะว่าการหลอกลวงต้มตุ๋นกันมันมีทุกรูปแบบครับผมเพราะฉะนั้นก็ให้ศึกษาดีๆอันใดน่าเชื่อถือคิดว่าทุกคนต้องมีวิจารณญาณอยู่แล้ว นะครับผมกับที่ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม
สุดท้ายแล้วถ้าต้องการสิติดต่อครูนัทนี่ สามารถติดต่อได้ช่องทางใดครับ
ครูนัทจะสร้าง กลุ่มขึ้นมาครับ กลุ่มเลี้ยง สอนเทคนิคเลี้ยงปูนาบ่อดินขอนแก่นครูนัทแล้วก็กลุ่มใหญ่ สอนเทคนิคเลี้ยงปูนาบ่อดินโคตรง่าย นะครับอันนี้ทั่วประเทศ สำหรับกลุ่มขอนแก่นครูนัทก็จะแยกมาสอนเฉพาะขอนแก่นก็เป็นเน้นที่บ่อดินครับผม แล้วก็เบอร์โทรก็ 0934418964 ครับผมโทรมาได้ตลอดครับผม
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณองค์ความรู้ดีๆนะครับจากครูนัทนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม